สวัสดีค่ะพบกันเช้าวันพฤหัสที่ 4 เมษายน 2556 ราคาทองคำไม่สดใสนะคะปรับตัวลงแรงต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 นะคะหลังจากวันก่อนหลุดแนวรับสำคัญที่ 1,590 ดอลลาร์ทำให้เมื่อวานนี้นะคะราคาทองคำ ก็ดิ่งลงนะคะเข้าสู่แนวรับสำคัญที่ 1,555 ดอลลาร์นะคะปิดตลาดที่ 1,557.35 ดอลลาร์ลดลงไปถึง 17.89 ดอลลาร์ส่วนราคาทองเงินปิดที่ 26.96 ดอลลาร์ลดลงไป 24 เซนต์นะคะจริงๆต้องบอกว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยค่อนข้างจะสนับสนุนราคาทองคำนะคะแต่ว่าปัจจัยทางเทคนิคอาจจะทำให้มีแรงเทขายทองคำออกมานะคะเพราะว่าดูจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะเมื่อคืนนี้ออกมาไม่ได้ดีนะคะน่าจะช่วยหนุนราคาทองคำค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงนะคะ ตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศเดือนมีนาคมนะคะของสหรัฐอเมริกานะคะรายงานจาก ADP Employee นะคะเพิ่มขึ้น เพียง 158,000 ตำแหน่งจากเดือนก่อนนะคะตัวเลขดูเหมือนต่ำกว่าที่อาจคาดการไว้นะคะว่าน่าจะเพิ่มขึ้น 200,000 ตำแหน่ง ส่วนดัชนี ISM ภาคการบริการเดือนมีนาคมนะคะก็ออกมา ต่ำกว่าที่อาจคาดการไว้นะคะลดลง 54.4 นะคะจากเดือนที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 56.0 นะคะตลาดคาดการน่าจะออกมา 55.9 นะคะตรงนี้จะเห็นตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาก็ปรับตัวลดลงไป100 กว่าจุดนะคะราคาทองคำน่าจะดีดตัวขึ้นแต่กับ สวนทางนะคะก็ กลายเป็นปรับตัวลงนะคะ ประเด็นที่สำคัญที่จับตามองนะคะวันนี้นะคะการประชุม BOJ น่าจะทราบผลการประชุมนะคะช่วงเช้าถึงช่วงกลางวันนะคะ 10 โมงกว่าน่าจะมีรายงานผลการประชุมออกมานะคะ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมีการ ตรึงอัตราดอกเบี้ยนะคะนโยบายไว้ที่เดิม 0% และนะคะน่าจะมีการออกมาตรการใหม่เพิ่มเติมนะคะภายใต้ผู้ว่าการ BOJ คนใหม่นะคะนโยบายของเขานะคะ น่าจะมีการประกาศซื้อพันธบัตร แบบปลายเปิดนะคะซึ่งไม่จำกัดระยะเวลานะคะอาจจะประกาศใช้ทันทีแทนที่จะใช้ต้นปีหน้าแล้วก็อาจจะมีการขยายวงเงินในการซื้อพันธบัตรรวมถึงนะคะอาจจะมีการซื้อพันธบัตรที่อายุยาวกว่า3 ปีขึ้นไปนะคะจากปัจจุบันเนี่ยซื้อพันธบัตรที่อายุ3 ปีนะคะประเด็นพวกนี้ น่าติดตามนะคะสภาพคล่องในระบบมากขึ้นเราก็น่าจะ ส่งผลบวกกับราคาทองคำบ้างนะคะแต่มาตรการ QE ของญี่ปุ่นเราเห็นว่าอาจจะไม่ค่อยมีผลบวกกับ ต่อ ทองคำเท่าไหร่นะคะตรงนี้ก็น่าจะมีบ้างแต่ไม่มากนักนะคะ แล้วก็เย็นนี้ก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางยุโรปแล้วก็ธนาคารกลางอังกฤษนะคะธนาคารกลางยุโรปอาจจะ ยังตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เดิมนะคะธนาคารกลางอังกฤษก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่น่าจับตามองก็คือธนาคารกลางยุโรปเนี่ยท่าทีในอนาคตนะคะจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่าเพราะว่าเศรษฐกิจของยูโรโซนก็อยู่ในภาวะ ถดถอยอยู่นะคะประเด็นพวกนี้ก็น่าจะ ช่วยราคาทองคำบ้างแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีการส่งสัญญาณอะไรออกมานะคะราคาทองคำก็ขาดปัจจัยบวกนะคะปัจจัยทางเทคนิคก็ดูเหมือนไม่ช่วย support เลยนะคะ สำหรับผลการประชุมของกนง.เมื่อวานนี้นะคะของแบงก์ชาติเราก็มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิม 2.75% นะคะแบงก์ชาติห่วงหนี้สินภาคครัวเรือนจะเพิ่มขึ้นถ้ามีการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะอัตราดอกเบี้ยระดับนี้ก็เหมาะสมกับเศรษฐกิจเรานะคะเศรษฐกิจของเราเติบโตดีไม่จำเป็นจะต้องลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไงนะคะ ราคาทองคำนะคะก็ ต้องบอกว่าก็ปรับตัวลดลงสู่แนวรับสำคัญที่ 1,555 ดอลลาร์เป็นจุดต่ำสุด ของปีนี้นะคะ เราก็คิดว่าถ้าตรงนี้ หลุดก็อาจจะยังปรับฐานลงต่อนะคะ แนวต้านของวันนะคะให้ไว้ที่ 1,570 ดอลลาร์นะคะ 1,570 ดอลลาร์ก็อาจจะมีแรงขายกลับออกมานะคะ เราก็ถ้าเกิดนะคะวันนี้ 1,550 1,555 ดอลลาร์รับไม่อยู่จริงๆนะคะก็ คงเห็นแนวรับถัดไปที่ 1,525 ถึง 1,530 ดอลลาร์นะคะส่วนราคาโลหะเงินก็อ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะเราก็ปิดตลาดที่แนวรับ 27 ดอลลาร์พอดีนะคะ แนวโน้มยังน่าจะปรับตัวลงต่อนะคะดีดตัวขึ้นนะคะยังติดแนวต้านที่ 27 ดอลลาร์50 เซนต์นะคะคิดว่าอาจจะมีแรงขาย กลับออกมานะคะในส่วนของแนวรับอยู่ที่ 26 ดอลลาร์50 เซนต์แล้วก็ 26 ดอลลาร์นะคะ การลงทุนใน Gold Futures นะคะราคาทองคำปรับฐานลงมาค่อนข้างจะแรงนะคะก็โอกาสฟื้นตัวระยะสั้นนะคะทางเทคนิคก็อาจจะมี นะคะเข้าไปเก็งกำไร ฝั่งซื้อก็คงต้องเข้าเร็วออกเร็วพอสมควรนะคะเพราะว่าทิศทางราคาทองคำก็ยังเป็น ขาลงอยู่นะคะค่อนข้างจะชัดเจนเลยหลังจากที่หลุดแนวรับ 1,590 ดอลลาร์นะคะ ก็ถ้าเกิดกรณีที่เข้าใกล้แนวต้าน 1,565 ถึง 1,570 ดอลลาร์นะคะ ก็เป็นแนวต้านที่เลือกนะคะเล่นฝั่งขายดีกว่านะคะเราก็จุดคัทลอสถ้าเกิดนะคะราคาทองดีดตัวขึ้นที่ 1,580 ดอลลาร์ค่ะเล่นฝั่งขายอยู่ก็จะต้องคัทลอสออกไปนะคะ ส่วนโลหะเงินนะคะ ดีดตัวเข้าใกล้แนวต้านนะคะ27ดอลลาร์50เซนต์นะคะเล่นฝั่งขายเหมือนกันนะคะ เราก็จุดคัทลอสให้ไว้ที่27ดอลลาร์80เซนต์นะคะ สำหรับอนุพันธ์อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ Set 50 Index Future นะคะ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็ผันผวนเช่นเดิมนะคะดูเหมือนช่วงเช้าจะดีขึ้นนะคะปรับตัวขึ้นค่อนข้างจะสดใสทีเดียวนะคะช่วงบ่ายอ่อนตัวลงนะคะ ก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะผิดหวังเล็กๆนะคะว่าแบงก์ชาติไม่ได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแต่จริงๆอันนี้เป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้นะคะ ปัจจัยอันหนึ่งที่คิดว่าตลาดกังวลก็อาจจะเป็นวันนี้นะคะที่ปปช.ก็จะพิจารณา มูลความผิดนะคะของทางคดีนายกนะคะที่มีการปล่อยเงินกู้30ล้านให้กับบริษัท ที่สามีถือหุ้นอยู่นะคะวันนี้ปปช.จะพิจารณาว่า ในส่วนข้อมูลที่ให้มาเนี่ยเพียงพอหรือเปล่านะคะถ้าข้อมูลเพียงพอก็บอกว่าอาจจะ มีการชี้นะคะว่ามีความผิดหรือไม่ผิดนะคะแต่ข้อมูลไม่พอก็อาจจะต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแต่คิดว่าเป็นประเด็นที่เข้าใจว่านักลงทุนก็ค่อนข้างอยากกังวลนะคะเกี่ยวกับประเด็นการเมืองนะคะอาจจะต้องมีการเปลี่ยนผู้นำหรือเปล่าตรงนี้นะคะก็คิดว่าในส่วนวันนี้ก็อาจจะนะคะมีผลกับทิศทางของตลาดหุ้นนะคะประกอบกับนะคะก็ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นนะคะ สหรัฐอเมริกาก็ปรับตัวลงด้วยนะคะจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาไม่ดีนะคะคงมีผลทำให้ตลาดหุ้นไทยวันนี้มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะคะว่า เมื่อวานนี้นะคะนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยกลับมาขายสุทธิอีกรอบหนึ่งนะคะจำนวนเยอะเหมือนกัน 1,900 ล้านบาทแต่นักลงทุนสถาบันกลับมาซื้อสุทธินะคะ 1,200 ล้านบาท นะคะตรงนี้ก็ต้องบอกว่านักลงทุนต่างประเทศก็ ค่อนข้างยังขายต่อเนื่องนะคะในตลาดหุ้นไทยอยู่นะคะ สำหรับสัญญา Set 50 นะคะเดือน M นะคะ Series M นะคะเดือนมิถุนายนนะคะ ก็มีการดีดตัวเข้าใกล้แนวต้าน 1,030 จุดในช่วงเช้านะคะแต่ว่าช่วงบ่ายเจอแรงขายออกมาค่อนข้างจะหนักเลยนะคะแล้วก็บอกว่า ลงมาปิดนะคะต่ำกว่าแนวรับที่เราให้ไว้ที่ 1,010 จุดด้วยนะคะปิดที่ประมาณ 1,005 จุดนะคะแนวโน้มทางเทคนิคต้องบอกว่ามีแนวโน้มอ่อนตัวลงต่อนะคะจะเข้าไปเก็งกำไรฝั่งซื้อนะคะจุดแนวรับที่ให้ไว้ก็คือ 995 จุด แล้วก็ 985 ถึง 990 จุดนะคะ ก็ค่อนข้างจะผันผวนนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเข้าเร็วออกเร็วพอสมควรนะคะ บางทีช่วงเช้าก็ดีดตัวขึ้นค่อนข้างจะดีแต่ช่วงบ่ายมีแรงขายออกมานะคะ ส่วนแนวต้านนะคะที่มองไว้นะคะระยะสั้นอยู่ที่ 1,010 ถึง 1,015 จุดค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ